ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามรัฐบาลไทยเฮา กับของเจ๊ฝนนครปฐมนะครับ เจ๊เพิ่นก็ได้ส่งมาให้พ่อแต้ม ต่องวดเลยนะครับ แต่ว่าพ่อแต้มบ่ได้ลงนะครับเมื่อวานนี้ ครับมื้อเลขออกบ่ได้ลง ครับก็มาลงมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มสิให้เบิ่งนะครับได้อเกเพิ่นส่งมาให้พ่อแต้มพ่อแต้มก็โอ้เสียดาย เสียดายบ่ได้เอาลงให้ FC พี่น้อง พ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ เด้อ นี่ครับ ครับงวดแรก เห็นบ่ครับ เข้า63นะครับเด้อ63เข้าตรงๆแน่น ครับงวดวันที่1นะครับ มางวดวันที่16เนี่ยครับ16กุมภา ที่ผ่านมาเนี่ย เห็นบ่ครับวันที่16/0267หลัก10 7กับ5หลักหน่วย7 8 9ตรงๆไม่ต้องกลับบ่ทันพี่น้องแต่ว่าออก มันออก9 5นะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามี5 9ในนี่ ชุดนี้แหละพ่อแต้มบ่ได้ลงนะพี่น้อง สิได้ลงอยู่ แต่ว่าชุดนี้งวดนี้ครับงวดนี้เก้เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับเด้อ แต้มก็จะมาฝากพี่ฝากน้องแต่ว่าเก้บ่ได้เขียนส่งมาแบบนี้นะครับโทรมาคุยกัน นะครับ เขียนเอาตัวเลขเอา บนอย่างเดียวนะครับ มาเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเกฝนนครปฐมนะครับเนาะ สิได้เอาลงอยู่งวดที่ผ่านมา เท่าที่เห็นนี่คือ2งวดแล้วพี่น้อง แต่เขามาใน2งวดแล้ว นะครับ เอางวดนี้ก็มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ครับคลิปแรกที่เรียกล่างพ่อแต้มเขียนไปมันเขียนเป็นเดือนนั้นมิถุนายนพี่น้องพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้อง มีนาคมตัวเนาะ <laughs> พ่อแต้มไปเขียนมิถุนายน เขียนผิดพี่น้อง เอางวดนี้ก็วันที่1เนาะครับเนาะ มีนาคม มีคอ2567นะครับ ต่องวดนะครับ ครับรัฐบาลไทยเจ๊ฝนนครปฐมนะครับ เจ๊พนมาบนนะพี่น้องเด้อ บนวิ่งนะครับ ครับบนวิ่ง8กับ0ครับเจเป็นเน้นในที่8นะครับ8ตัวเดียว ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งเจจับคู่นะครับ80 81 82นะครับ นี่คือหลัก8พี่น้อง หลัก0 00 01 02ครับแค่นี้นะครับ6หาง ครับเจ้เพิ่นเน้นให้ที่80 81 82นะครับ เน้นที่ติด0โอติด8ถ้าสีกับซัดอยู่ดอกพี่น้องเนาะซัดขึ้นกว่าเก่าเนาะครับเนาะ ครับเจ้เพิ่นโทรมาบอกนะครับ คุยกันได้เขียนเอานะครับพี่น้อง นี่ครับ บนอย่างเดียว8กับ0เน้นที่8เจ้เพิ่นว่า80 81 82 00 01 02นี่ครับ เอาคอยปังๆเด้องวดนี้แต่ว่าที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อ เจ้เพิ่นว่าห้ามกลับแล้วแต่ว่าเฮากลับตัวไว้นะครับมันก็บ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะเกิดเข้าตัวกลับมาคืองวดที่ผ่านมา59เลขไปออก95เห็นบ่ครับเข้าตัวกลับ นะครับ เอาคอยเข้าปังๆเด้องวดนี้ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน เอาฉะนั้นแล้วก็เลขบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ80 81 82ตัวเน้นนะครับ กลับตัวไว้นำ ครับเพื่อจะได้ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้เฮงๆรวยๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อเจ๊ฝนนครปฐมเนาะครับเนาะ ปล่อยต่องวดไม่มีกักนะครับ ขอให้ปังๆเด้องวดนี้ เอาพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแตาโศกตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม